คนรักสุขภาพอย่างเรานะพลาดเรื่องนี้เยอะมากๆ กินอาหารเพื่อสุขภาพ แต่คุณภาพต่ำสารอาหารน้อยมาก เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นธุรกิจใส่ยาฆ่าแมลงเต็มเลย GMO ที่ตัดแต่งพันธุกรรมมาอีก ลืมใส่ใจเรื่องคุณค่าทางโภชนาการเรื่องสารอาหารที่อยู่ในนั้นจริงๆ ส่วนใหญ่แล้วอาหารเสริมหรือวิตามินที่ราคาถูกหน่อยสิ่งที่ได้รับแทบจะเป็นสารเคมีล้วนๆเลยคุณ ดังนั้นก็จะเน้นตลอดว่าเวลาจะซื้ออาหารเสริมคุณต้องดูองค์ประกอบส่วนผสมให้ดีๆ เขาใส่สารเคมีตัวไหนเข้าไปไหม ความรู้ในวันนี้เป็นหนึ่งในความรู้ของหนังสืออาหารเสริมสามัญประจำบ้าน ใครที่ได้เล่มนี้ไปเนี่ยคุณจะรู้วิธีเลือกอาหารเสริม วิตามินตัวไหนที่จำเป็นกับร่างกายคุณจริงๆ มีแถมกินอาหารเสริมตัวไหนเพื่อลดความเสี่ยงโรคร้ายในอนาคตอย่างซึมเศร้า เบาหวาน ความดันไขมันโรคยอดฮิตเนี่ยหมอเฟิร์นใส่เข้าไปให้อยู่แล้ว รักษาก็มีว่าคุณต้องใช้โดสปริมาณเท่าไหร่เนาะ แล้วสิ่งที่หมอเฟิร์นเอามาบอกเนี่ยเป็นงานวิจัยระดับใหญ่ที่เขาเอามาสรุปแล้วว่าควรกินปริมาณเท่านี้เท่านี้ ทดสอบทดลองมาแล้วว่ามัน work หมอเฟิร์นก็เลยเอามาใส่ในนี้ เพื่อให้คุณได้รับประโยชน์ที่สุด ตอนนี้สิทธิ์เต็มแล้ว แต่หมอเฟิร์นยังให้ราคาพิเศษอีกจาก 1,490 บาท ให้พิเศษ 1,111 บาท ใครสนใจพิมพ์ว่าหนังสือก็ได้เดี๋ยวน้องแอดมินส่งรายละเอียดไปให้ ใครได้เล่มเนี้ยคุ้มมาก ขออวยพรให้คุณมีความสุขทั้งกายและใจ หน้าเด็กลงเด็กลงด้วยกันแบบนี้ทุกวัน รักทุกคนค่ะ